สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่หนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอ กระเป๋ากระเป๋าผ้าลายดอกไม้ แผนดำเนินงาน หนึ่ง วางแผนออกเป็นชิ้นงาน สอง จัดหาอุปกรณ์ สาม เตรียมอุปกรณ์ สี่ หาดอกไม้ ห้า ใบไม้ ข้อเท็จจริง เนื่องจากในโรงเรียนมีดอกไม้มีใบไม้ ดอกไม้เยอะ เลยอยากทำกระเป๋าผ้าลายดอกไม้ ผลผลิต หนึ่ง กระเป๋าผ้า สอง ถุงเท้า สาม กระเป๋าดินสอ
แอล ประเด็นการเรียนรู้ หนึ่ง ขั้นตอนการประดิษฐ์ สอง การใช้งาน สาม การศึกษา
การผลิต
ศึกษาการผลิต
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สอง
สวัสดีครับ
พิมพ์ผ้าจากดอกไม้ใบไม้ เอ วางแผนดำเนินงาน Action Plan วางแผนออกแบบชิ้นงาน รู้ รู้จัดหาอุปกรณ์ รู้ขั้นตอนการทำ เก็บใบไม้ดอกไม้ F ข้อเท็จจริง Fact เนื่องจากโรงเรียนมีใบไม้เยอะ เราจึงออกแบบชิ้นงานจากใบไม้ ขึ้น ชิ้นงานที่ออกแบบคือการพิมพ์ผ้าจากใบไม้เป็นรูปผีเสื้อและรูปภาพต่างๆ
ไอ ผลผลิต ไอเดีย หนึ่ง กระเป๋า สอง ผ้าคลุมหัว สาม เสื้อ แอล ประเด็นการเรียนรู้ Learning Tissue ชิ้นตอนประดิษฐ์การใช้อุปกรณ์ ศึกษาความรู้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนูเป็นตัวแทนจากกลุ่มที่สาม กลุ่มกระเป๋าผ้า กระเป๋าผ้าลายดอกไม้ใบไม้ค่ะ A แผนการดำเนินงาน Action Plan หนึ่ง วางแผนออกแบบชิ้นงาน สอง จัดหาอุปกรณ์ สาม เตรียมอุปกรณ์ สี่ หาดอกไม้และใบไม้ สอง ไอผลผลิต ไอเดีย หนึ่ง กระเป๋า สอง เสื้อ สาม กางเกง สี่ ผ้าพันคอ
เอส ข้อเท็จจริง เนื่องจากในโรงเรียนมีดอกไม้ใบไม้เยอะเลยทำผ้าพันคอเป็นลายดอกไม้ แอล ประเด็นการเรียนรู้ หนึ่ง ขั้นตอนการประดิษฐ์ สอง การใช้งานใส่ไปเที่ยวฤดูหนาว สาม การศึกษาเย็บผ้าพันคอผลิต
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และอันไหนที่ทุบแล้วไม่เกิดเป็นลายได้ทำการทดลองกันแล้วนะคะไอ้ที่เอามานี่คือมันเป็นลายที่เห็นได้ชัดนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการทุบด้วยนะคะแต่เราจะให้นักเรียนเนี่ยทดลองด้วยตัวเองนะคะแต่จะสาธิตของป ห้า ก่อนนะคะว่าเราทำยังไงอุปกรณ์ก็จะมีค้อนมีวัสดุจากธรรมชาติแล้วก็จะมีถุงพลาสติกนะเอาไว้ทับอ่าทับพวกใบไม้ดอกไม้ก่อนที่จะทุบลงผ้า สมัคร ก็เป็นการ ไม่ได้ดูให้เลือกแต่ทีนี้หนูจะลองเคลียร์เคลียร์ก็คือเราตีลวก
มีเส้นนี้ลากไปจากจุดตรงกลางใช่ไหม ถ้าได้เรานับจากข้างนอกอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีกี่ได้หกไหม เธอนับได้หกไหมเธอลองนับสิหกหกไหมคะ อ่าข้างนอกเขาให้มีค่าห้าคะแนน ห้าแล้วต่อไปอะไร ห้าถอยหลังไปต่อไปอะไร อ่ ห้าสี่สามสอง
มากแค่ไหน ในตัวนักเรียนนะคะ แล้วก็คำว่าวินัยในการกำกับตนเองคำว่าวินัยก็คือ เรามาพร้อมกันแบบนี้ค่ะทุกครั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นวินัยแล้วนะ มันจะได้อยู่ในระมากแค่ไหน ใน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มหนึ่ง วันนี้จะมานำเสนอ Spider Jam อยากรู้อยากเห็นผมให้ห้าครับ อยากรู้อยากเห็นอะไรใหม่ๆ ทำงานเป็นทีม ผมให้สอง บางทีก็ช่วย บางทีก็ไม่ช่วย วินัยในการกำกับตนเอง ผมให้สี่ ผมชอบทำแต่บางวันก็ไม่ค่อยอยากทำ ยืนหยัดมุ่งมั่น ผมให้สาม ไม่ค่อยมั่นใจ จินตนาการ ผมให้ห้า ผมคิดออกเร็ว
สวัสดีครับ อยากรู้อยากเห็น ผมอยากรู้อยากเห็นอะไรใหม่ๆ ผมจึงให้ห้าคะแนนครับ ทำงานเป็นทีม ทำงานเป็นทีมสามัคคีกันดี ผมให้ห้าคะแนนครับ วินัยในการกำกับตัวเอง ผมบางวันผมก็ไม่อยากทำ ยืนยืนหยัดมุ่งมั่น ผมไม่มีความมั่นใจและเป็นตัวเอง จินตนาการ ผมรู้สึกคิดอะไรไม่ออก ผมจึงให้สองคะแนน ขอบคุณครับ
ต่อยอดการเรียนรู้ ครั้งนี้หนูทำแค่กระเป๋าลายไม้ลายใบไม้ค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าหนูจะทำเป็นเสื้อค่ะ โดยการนำสีอะคริลิกมา paint ที่ใบไม้ เพื่อเพิ่มความคมชัดมากขึ้นค่ะ นอกจากสีอะคริลิกแล้วยังสามารถทำมาจากสีธรรมชาติได้ เช่น สีที่ทำมาจากใบไม้และดอกไม้ค่ะ หรือสีที่ทำมาจากเปลือกผลไม้ เช่น เปลือกมังคุด หรือเปลือกแก้วมังกร ขอบคุณค่ะ